แตงไทยฟูๆเลยจ้ะพี่น้องพี่วันสิมาเฮ็ดกะทิแตงไทยไปเห็นแหมผู้เฒ่าเพิ่นเอามาขายเนาะคนบ้านเฮาเนาะเบิ่งมันแตกเขิบอะรู้จักแตกเขิบบ่ <laughs> มันแตกฟูฟูเด้อบัดทีนี้เบิ่งไปหยังน่ะเอามาเฮ็ดกะทิแตงไทยเด้อเดี๋ยวสิมาเฮ็ดโอ๊ยดูเบิ่งเด้อคักขนาดเลยอะคักแฮงเด้อจ้ะไอ้สิเฮ็ดเข้าตู้เย็นไว้สิปอกเปลือกเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็อ่าเฮ็ดกินเองเด้อจ้าบ่ต้องใส่ถุงมือสิปอกเปลือกเข้าตู้เย็นไว้เฮาเฮาก็เฮ็ดไว้ฟูว่องฟูแฮงฟูคือกันกับอิหยังคือกันกับนุ่นน่ะแหมอ่าเคยซื้อแล้วมากินอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกะทิอะอืมบ่ได้เฮ็ดกะทิอือเนาะฟูแฮงอืมอืมเปลือกมันแตกกินไปนำเฮ็ดไปนำสิเฮ็ดกับน้ำกะทิแตงไทยแบ่งปันนะจ้ามื้อนี้แตงไทยแบบว่าคนบ้านเฮาน่ะคนอยุธยาเลาเฮ็ดมาเลาเอามาเลาปลูกเองปลอดสารพิษเด้อจ้าพี่วันก็เลยแบบว่าเบิ่งไปหยังนี่เบิ่งเปลือกบางๆอู้แซ่บแฮงเลาเอามาเบิ่งเด้อแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่สิเฮ็ดน้ำกะทิแตงไทยราดลงไปเนาะแซ่บแฮงของแซ่บเฮาบ้านเฮาอะน้ำกะทิแตงไทยนะคะกะทิเทลงไปเลยเทลงไปเลยเด้อจ้าเทลงไปเลยเทให้หมดพี่ว่านเฮ็ดกองน้อยบ่เฮ็ดหลายน้ำตาลประมาณถ้าบ่เฮ็ดหวานแห้งน้ำตาลอันนี้ครึ่งโลประมาณสองขีดนะคะสองขีดน้ำตาลนี่นะคะน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เกลือเกลือนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะใส่อย่าให้เค็มมากใส่ประมาณครึ่งช้อนชาคนคนไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆน้ำกะทิแตงไทยกะสิประมาณนี้จ้า รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะน้ำตาลเพิ่นละลายเปิดไฟอ่อนๆนะจ้าน้ำตาลละลายอันนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้าแล้วแล้วน้ำกะน้ำกะทิแตงไทยเฮ็ดเองแซ่บเองเด้อจ้าเบิ่งก็แซ่บบ่อุ้ยน้ำมันเบิ่งน้ำตาลนี่บ่ทันอันนั้นบ่เป็นหยังน้ำตาลน่ะเพิ่นฮ้อนเดี๋ยวเพิ่นก็ละลาย